สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านห้วยน้ำแก้วทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์โดยครูหญิงกฤติกาคหวงศ์ค่ะ เราพบกันในสัปดาห์นี้นะคะ ยังคงอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตค่ะ แต่หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องของห่วงโซ่อาหารและสายใยอาหารนั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนค่ะ โดยแบบทดสอบก่อนเรียนนี้นะคะ จะมีจำนวนทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันค่ะเด็กๆ โดยมีกติกาดังนี้ ครูจะอ่านแบบทดสอบให้นักเรียนฟังนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนเก็บคำตอบเอาไว้ในใจ คุณครูจะมีเฉลยเอาไว้ท้ายคลิป ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 สิ่งมีชีวิตใดเป็นผู้ผลิต ข้อที่ 2 สิ่งมีชีวิตใดเป็นผู้บริโภคพืช ข้อที่ 3 จากแผนภาพ สิ่งมีชีวิตใดเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 1 ข้อที่ 4 จากแผนภาพ สิ่งมีชีวิตใดกินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหาร ข้อที่ 5 จากแผนภาพ สิ่งมีชีวิตใดเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 2 ทั้งหมด ค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับแบบทดสอบก่อนเรียนทั้ง 5 ข้อ ต่อไปจะเป็นการขึ้นเนื้อหาเรื่องของห่วงโซ่อาหารนะคะ หรือว่าโซ่อาหาร Food Chain นะคะ โซ่อาหารค่ะหมายถึงการกินต่อกันเป็นทอดๆของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศหนึ่งๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในรูปแบบที่เป็นการถ่ายทอดพลังงานผ่านผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคในระดับต่างๆนะคะ โดยมีผู้ย่อยสลายทำหน้าที่ย่อยสลายในทุกระดับนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างของโซ่อาหารที่ครูเอามาให้นักเรียนกันหน่อยนะคะ โซ่อาหารที่ครูเอามาให้นักเรียนนะคะ มีพืชค่ะ มีหนอนค่ะ มีกบ แล้วก็มีงูค่ะ เด็กๆสังเกตที่หนอนนะคะหนอนเนี่ยเป็นผู้บริโภคพืช ในขณะเดียวกันค่ะหนอนก็ถูกบริโภคโดยกบเช่นเดียวกันนะคะ โดยในห่วงโซ่อาหารนี้มีพืชเป็นผู้ผลิตค่ะ แล้วก็มีหนอนเป็นผู้บริโภคพืชนะคะ มีกบเป็นผู้บริโภคสัตว์ลำดับที่1ค่ะ และมีงูเป็นผู้บริโภคสัตว์ลำดับที่2นั่นเองค่ะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าในห่วงโซ่อาหารนี้นะคะ จะมีการกินต่อกันเป็นทอดๆ เริ่มตั้งแต่มีผู้ผลิต หลังจากนั้นมีผู้บริโภคลำดับที่1นะคะ นั่นก็คือหนอนมากินพืชนะคะ หลังจากนั้นมีผู้บริโภคลำดับที่2นะคะ ก็คือกบมากินหนอนอีกทีนึงนะคะ หลังจากนั้นมีผู้บริโภคลำดับที่3 หรือว่าผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะคะ ก็คืองูที่มากินกบนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบในโซ่อาหารกันหน่อยค่ะเด็กๆ ส่วนประกอบในโซ่อาหารนะคะ จะแบ่งเป็น3ส่วนหลักๆค่ะ ส่วนแรกนะคะก็คือผู้ผลิตค่ะ producer ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชนั่นเองค่ะ ส่วนที่2นะคะจะเป็นผู้บริโภคค่ะ consumer นะคะ สิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีทั้งผู้บริโภคพืช ผู้บริโภคสัตว์ หรือว่าจะเป็นผู้บริโภคทั้งพืชแล้วก็สัตว์นะคะ และส่วนที่3ค่ะ ส่วนที่3ก็คือผู้ย่อยสลายค่ะ decomposer นะคะ ผู้ย่อยสลายนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกเห็ด พวกรา แล้วก็พวกแบคทีเรียบางชนิดค่ะ เรามาดูส่วนแรกกันก่อนนะคะเด็กๆ ผู้ผลิต producer นะคะ ผู้ผลิตนี้นะคะก็คือสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้เองค่ะเด็กๆ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะเกิดขึ้นจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะ ตัวอย่างสิ่งมีชีวิตนะคะก็คือพืชสีเขียวค่ะ สาหร่าย โปรตีส รวมทั้งแบคทีเรียบางชนิดด้วยนะคะเด็กๆ โดยสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ค่ะ สามารถเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานเคมีได้นะคะ และเก็บพลังงานที่ได้นั้นไว้ในรูปของแป้งแล้วก็น้ำตาลค่ะ เพื่อรอการถ่ายทอดพลังงานให้กับกลุ่มผู้บริโภคต่อไปนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นส่วนของผู้บริโภคค่ะ consumer ผู้บริโภคนี้นะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ค่ะเด็กๆ ต้องอาศัยการบริโภคผู้ผลิตหรือผู้บริโภคด้วยกันเองนะคะ เพื่อการดำรงชีวิต โดยเราสามารถแบ่งผู้บริโภคออกเป็นกลุ่มได้ดังนี้ค่ะ 1 นะคะ เป็นผู้บริโภคพืชค่ะ สิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น กระต่าย กระรอก ม้า ควาย กวางนะคะ กลุ่มต่อไปค่ะ เป็นผู้บริโภคสัตว์ ผู้บริโภคสัตว์นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างดังนี้ค่ะ เหยี่ยว งู เสือนะคะ ต่อไปเป็นกลุ่มของผู้ที่กินทั้งพืชแล้วก็สัตว์เป็นอาหารค่ะเด็กๆ ตัวอย่างเช่น ไก่ นก รวมถึงมนุษย์เราด้วยค่ะเด็กๆ และกลุ่มต่อไปนะคะ เป็นผู้บริโภคซากพืชซากสัตว์ค่ะ สิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไส้เดือนดินค่ะ แร้ง ปลวก แล้วก็กิ้งกือนะคะ ต่อไปเป็นส่วนประกอบที่ 3 ค่ะ ก็คือผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์นั่นเองค่ะเด็กๆ ผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์นี้นะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้ค่ะเด็กๆ ดำรงอยู่ด้วยการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์เพื่อใช้เป็นพลังงานนั่นเองค่ะ ตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้นะคะ อย่างเช่นเห็ดค่ะ ราค่ะ แล้วก็แบคทีเรียบางชนิดค่ะเด็กๆ เรามาอยู่ในช่วงสนุกคิดแบบวิทยาศาสตร์นะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นภาพนี้นะคะ เด็กๆสามารถจำแนกได้หรือไม่คะว่า สิ่งมีชีวิตใดอยู่ในกลุ่มผู้ผลิต แน่นอนค่ะเด็กๆ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในกลุ่มผู้ผลิตก็คือ สิ่งมีชีวิตจำพวกพืชนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วสิ่งมีชีวิตกลุ่มใดบ้างคะที่อยู่ในกลุ่มผู้บริโภค แน่นอนค่ะ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในกลุ่มผู้บริโภคนะคะ ได้แก่งู กระต่าย และก็เหยี่ยวค่ะ และอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นกลุ่มผู้ย่อยสลายค่ะ แน่นอนค่ะ ก็คือสิ่งมีชีวิตจำพวกเห็ด พวกรา และก็แบคทีเรียนั่นเองค่ะ ค่ะ และช่วงต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างของห่วงโซ่อาหารค่ะ ห่วงโซ่อาหารนี้นะคะ มีแครอทเป็นผู้ผลิตค่ะ มีกระต่ายเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 1 มีงูเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 2 และมีเหยี่ยวเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 3 ค่ะ ถ้าครูจะถามนักเรียนว่า สิ่งมีชีวิตชนิดใดเป็นผู้บริโภคพืช ถูกต้องค่ะ สิ่งมีชีวิตที่บริโภคพืชก็คือกระต่ายนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วถ้าคุณครูจะถามว่าสิ่งมีชีวิตใดเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 2 ถูกต้องค่ะ ผู้บริโภคลำดับที่ 2 ก็คืองูนั่นเองค่ะ และถ้าคุณครูจะถามว่า สิ่งมีชีวิตใดเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้าย ถูกต้องค่ะ ในห่วงโซ่อาหารนี้นะคะ มีเหยี่ยวเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาต่อกันในเรื่องของสายใยอาหารกันหน่อยนะคะ สายใยอาหารนี้ค่ะก็คือห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วงโซ่นะคะที่มีความคาบเกี่ยวหรือว่าสัมพันธ์กันนะคะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่าในระบบนิเวศหนึ่งๆนะคะ จะมี ห่วงโซ่อาหารมากกว่า1ห่วงโซ่อาหารนะคะ โดยที่ห่วงโซ่อาหารเหล่านั้นเนี่ยอาจจะมีความคาบเกี่ยวกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างสายใยอาหารนี้นะคะ มีแครอทเป็นผู้ผลิตค่ะ มีกระต่ายและมีกระรอกนะคะ เป็นผู้บริโภคลำดับที่1ค่ะ และมีงูเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายค่ะเด็กๆ สายใยอาหารนี้นะคะ จะประกอบไปด้วย2ห่วงโซ่อาหารด้วยกันค่ะ ห่วงโซ่แรกนะคะ เริ่มตั้งแต่แครอทเป็นผู้ผลิตค่ะ จากนั้นกระต่ายเป็นผู้บริโภคลำดับที่1ค่ะ และมีงูเป็นผู้บริโภคลำดับที่2ค่ะ ส่วนห่วงโซ่อาหารที่2นะคะ มีแครอทเป็นผู้ผลิตค่ะ มีกระรอกเป็นผู้บริโภคลำดับที่1และมีงูเป็นผู้บริโภคลำดับที่2นั่นเองค่ะเด็กๆ และตัวอย่างถัดไปนะคะ ตัวอย่างถัดไปมีพืชน้ำเป็นผู้ผลิตค่ะเด็กๆ มีปลานะคะ มีนกกระยาง มีงู มีกบ แล้วก็มีตั๊กแตนนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่าสายใยอาหารเนี่ยก็คือห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วงโซ่ที่มันมีความคาบเกี่ยวกันนะคะ เพราะจากการสังเกตเด็กๆจะเห็นได้ว่าพืชน้ำเนี่ยเป็นผู้ผลิตเพียงชนิดเดียวนะคะ และงูเองค่ะก็เป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะคะ เพียงชนิดเดียวเหมือนกันนะคะเด็กๆ คุณครูมีคำถามนะคะในเรื่องของสายใยอาหาร จากภาพนะคะ ในสายใยอาหารนี้มีกี่ห่วงโซ่อาหาร แน่นอนค่ะเด็กๆ ในสายใยอาหารนี้นะคะ ประกอบไปด้วย 5 ห่วงโซ่อาหารด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไล่ดูแต่ละห่วงโซ่อาหารตามคุณครูเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ข้อที่1เลยค่ะ ข้อที่1ค่ะ เริ่มตั้งแต่พืชน้ำนะคะ ซึ่งเป็นผู้ผลิตค่ะ จากนั้นนะคะ มีปลามากินพืชน้ำค่ะ นกกระยางมากินปลาอีกทีนึงค่ะเด็กๆ จากนั้นนะคะ งูมากินนกกระยางค่ะ ต่อไปนะคะห่วงโซ่อาหารที่2นะคะเด็กๆเริ่มจากพืชน้ำเป็นผู้ผลิตค่ะ หลังจากนั้นปลามากินพืชน้ำค่ะ และงูก็มากินปลาอีกทีนึงค่ะเด็กๆ ห่วงโซ่ที่3นะคะ มีพืชน้ำเป็นผู้ผลิตเหมือนเดิมค่ะเด็กๆหลังจากนั้นนกกระยางมากินพืชน้ำค่ะ และงูก็มากินนกกระยางอีกทีนึงนะคะเด็กๆและต่อไปค่ะ มีพืชน้ำเป็นผู้ผลิตเหมือนเดิมนะคะเด็กๆห่วงโซ่อาหารที่4นะคะ มีตั๊กแตนมากินพืชน้ำค่ะหลังจากนั้นมีนกกระยางมากินตั๊กแตนอีกทีนึงนะคะแล้วก็มีงูมากินนกกระยางค่ะเป็นห่วงโซ่อาหารที่4นั่นเองนะคะ และต่อไปห่วงโซ่อาหารสุดท้ายค่ะห่วงโซ่อาหารที่5มีพืชน้ำเป็นผู้ผลิตค่ะ มีตั๊กแตนเป็นผู้บริโภคลำดับที่1มีกบนะคะเป็นผู้บริโภคลำดับที่2และมีงูเป็นผู้บริโภคอันดับที่3นั่นเองค่ะเด็กๆ ช่วงสนุกคิดแบบวิทยาศาสตร์ เด็กๆคิดว่าสายใยอาหารนี้มีกี่ห่วงโซ่กันคะ แน่นอนค่ะเด็กๆในสายใยอาหารนี้นะคะประกอบไปด้วย3ห่วงโซ่อาหารค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีห่วงโซ่อาหารอะไรบ้าง ห่วงโซ่อาหารแรกค่ะเด็กๆเริ่มจากผักบุ้งนะคะซึ่งเป็นผู้ผลิตค่ะมีหนอนมากินผักบุ้งค่ะเด็กๆมีนกมากินหนอนค่ะจากนั้นมีงูมากินนกอีกทีหนึ่งค่ะเป็นห่วงโซ่อาหารที่1นะคะต่อไปเรามาดูห่วงโซ่อาหารที่2กันค่ะ ห่วงโซ่อาหารที่2นะคะเริ่มจากผักบุ้งเป็นผู้ผลิตค่ะจากนั้นนกมากินผักบุ้งค่ะหลังจากนั้นงูก็มากินนกอีกทีหนึ่งนะคะเป็นห่วงโซ่อาหารที่2ค่ะ ต่อไปห่วงโซ่อาหารที่3นะคะเริ่มจากผักบุ้งเป็นผู้ผลิตค่ะหลังจากนั้นกระต่ายมากินผักบุ้งและงูก็มากินกระต่ายอีกทีนึงค่ะ เป็นห่วงโซ่อาหารที่3นั่นเองค่ะเด็กๆเด็กๆจะเห็นได้นะคะว่าในสายใยอาหารหนึ่งๆเนี่ยมีมากกว่า1ห่วงโซ่อาหารนะคะเพราะว่าสายใยอาหารก็คือความสัมพันธ์ของห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วงโซ่นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเป็นการเฉลยแบบทดสอบก่อนเรียนค่ะ เรามาดูข้อที่ 1 กันเลยนะคะ สิ่งมีชีวิตใดเป็นผู้ผลิต แน่นอนค่ะเด็กๆ สิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ผลิตก็คือพืชนั่นเองค่ะ 2. สิ่งมีชีวิตใดเป็นผู้บริโภคพืช ถูกต้องค่ะ กระต่ายนั่นเองค่ะเด็กๆ 3. จากแผนภาพสิ่งมีชีวิตใดเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 1 แน่นอนค่ะ ผู้บริโภคลำดับที่ 1 ก็คือหนูนั่นเองนะคะ ส่วนเหยี่ยวเป็นผู้บริโภคลำดับที่ 2 นะคะ แล้วก็ข้าวโพดก็เป็นผู้ผลิตนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ จากแผนภาพสิ่งมีชีวิตใดกินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหารค่ะ ในห่วงโซ่อาหารนี้นะคะ มีสิ่งมีชีวิตที่กินทั้งพืชและสัตว์อยู่ 2 ชนิดค่ะเด็กๆ นั่นก็คือไก่แล้วก็ตั๊กแตนนะคะ แต่ในที่นี้เนี่ยเราไม่มีตัวเลือกไก่นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือตั๊กแตนนั่นเองค่ะเด็กๆ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 จากแผนภาพ สิ่งมีชีวิตใดเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 2 ทั้งหมด ในที่นี้นะคะ ผู้บริโภคอันดับที่ 2 ก็คือ งู กบ และก็เหยี่ยวนั่นเองค่ะเด็กๆ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 3 นะคะ ต่อไปเป็นแบบทดสอบหลังเรียนค่ะเด็กๆ จากแผนภาพจงตอบคำถามต่อไปนี้ 1. สิ่งมีชีวิตในข้อใดเป็นผู้บริโภคทั้งพืชและสัตว์ ถูกต้องค่ะเด็กๆ สิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้บริโภคทั้งพืชและก็สัตว์ก็คือไก่นั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ในสายใยอาหารนี้มีกี่ห่วงโซ่อาหาร ถูกต้องค่ะเด็กๆ ในสายใยอาหารนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 ห่วงโซ่อาหารนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 ข้อใดต่อไปนี้เป็นห่วงโซ่อาหารในสายใยอาหารนี้ก ข้าวโพด ไก่ งู ข ข้าวโพด หนอน ไก่ งู ค ข้าวโพด หนู งู ง ถูกทุกข้อ ถูกต้องค่ะเด็กๆ คำตอบที่ถูกต้องก็คืององูนั่นเองค่ะ เพราะว่าทั้งก ข และก็คนะคะ ล้วนเป็นห่วงโซ่อาหารในสายใยอาหารนี้นั่นเองค่ะเด็กๆ ข้อที่ 4 เหตุการณ์ใดต่อไปนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เกษตรกรได้กำจัดงูออกจากพื้นที่ทั้งหมด ก เหยี่ยวเพิ่มจำนวนมากขึ้น ข ข้าวจะเพิ่มจำนวนมากขึ้น ค หนูจะเพิ่มจำนวนมากขึ้น ง ถูกทุกข้อ แน่นอนค่ะเด็กๆ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่งูถูกกำจัดไปนะคะ หนูจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะว่าศัตรูของหนูได้ถูกกำจัดไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแน่นอนเลยก็คือหนูจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นค่ะเด็กๆ ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะคะ จากข้อที่ 4 เหตุการณ์ใดต่อไปนี้จะไม่มีโอกาสเกิดขึ้น ก เหยี่ยวมีจำนวนลดลง ข ข้าวมีจำนวนลดลง ค หนูมีจำนวนลดลง ง ไม่มีข้อใดถูก แน่นอนค่ะเด็กๆ อย่างที่ครูบอกไปนะคะว่าถ้าเกิดว่าศัตรูของหนูได้ถูกกำจัดไปเนี่ย เพราะฉะนั้นหนูจะไม่มีทางลดจำนวนลงแน่นอนค่ะ แต่หนูเนี่ยจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือคอควายนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ครูหญิงและห้องเรียนวิทยาศาสตร์ขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้นักเรียนมีความสุขและสนุกกับการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ